ใครแอบส่องคุณ คนวันอังคาร ตามโหราศาสตร์ไทยและพลังดาวอังคาร คนที่แอบส่องคุณมักมีสัญญาณที่สอดคล้องกับพลังอารมณ์และความลับของคุณ หนึ่ง รูปร่างหน้าตาโดยรวม สูงปานกลางถึงสูง ไม่จำเป็นต้องสูงมาก แต่มีบุคลิกโดดเด่น ผอมกำยำหรือรูปร่างสมส่วน มักสะท้อนถึงความตั้งใจและความรอบคอบ ลักษณะใบหน้าเรียบง่ายแต่คม เช่น คิ้วคม ตาเฉียบ หรือกรอบใบหน้าชัดเจน ดวงตาและสายตา ดวงตาสังเกตเก่ง มองแล้วจับรายละเอียดได้แม่น เวลาอยู่ใกล้คุณจะมีสายตาจับจ้องแบบแอบสังเกต แต่ไม่ก้าวร้าว สายตาลึกมีความคิดทำให้คุณรู้สึกว่าเขารู้ทุกอย่างแต่ไม่พูด ผมและทรงผม มักเป็นธรรมชาติ ไม่หวือหวา แต่ดูสะอาดและจัดทรงเรียบร้อย สีผมธรรมชาติหรือโทนเข้มทำให้บุคลิกดูนิ่งและมีความลึกลับ การแต่งตัวและบุคลิก ชอบแต่งตัวเรียบง่ายแต่มีสไตล์ ใส่เสื้อผ้าที่เน้นความสะดวกสบาย แต่ยังคงความเข้มขลัง นิ่งแต่แฝงเสน่ห์ ไม่ต้องพยายามทำตัวเด่น แต่ดูแล้วน่าดึงดูด เวลาปฏิบัติหรืออยู่ใกล้คุณจะมีท่าทางรอจังหวะและระมัดระวัง สรุป คนที่แอบส่องคุณ คนวันอังคารมักถูกดึงดูดด้วยพลังและไฟในตัวคุณ เขามีบุคลิกเงียบ ลึก รอบคอบ สายตาจับจ้องชัดเจน รูปร่าง หน้าตา และการแต่งตัว เรียบง่ายแต่คมชัด สะท้อนความลึกลับและความสนใจที่แท้จริงต่อคุณ บุคลิก ลักษณะ และสัญญาณที่จับได้ง่าย หนึ่ง นักสังเกตเงียบ The Silent Observer บุคลิก เงียบ ลึกลับ คอยสังเกตทุกการเคลื่อนไหว รูปร่าง หน้าตา ผอมสูงปานกลาง ดวงตาสดใสและจับจ้อง สัญญาณ มักมองคุณจากไกลๆ หรือผ่านโซเชียลแบบไม่แสดงตัว สไตล์แต่งตัว เรียบง่าย สีเข้ม ดูนิ่งสงบ สอง เพื่อนเก่าที่ยังผูกพัน The Nostalgic Friend บุคลิก อบอุ่น จริงใจ คิดถึงอดีต รูปร่าง หน้าตาคล้ายคุณจำได้ มักมีรอยยิ้มบางเบา สัญญาณ แอบติดตามเรื่องราวของคุณ แต่ไม่กล้าเข้าหาโดยตรง สไตล์แต่งตัว เรียบง่ายแต่อบอุ่น มีความเป็นกันเอง สาม คนใหม่ที่เพิ่งสังเกตคุณ The New Admirer บุคลิก ใคร่รู้สนใจและตื่นเต้นกับคุณ รูปร่างหน้าตา สดใส ผอมสมส่วน ตาสดใสแบบคม สัญญาณ ไลค์คอมเมนต์เล็กๆ หรือเงยตามคุณอย่างลับๆ สไตล์แต่งตัว เรียบง่ายแต่มีสไตล์แบบทันสมัย
สี่. คนใกล้ตัวที่คอยดูแล The Close Protector บุคลิก สุภาพ ใส่ใจ มีความรอบคอบ รูปร่าง หน้าตา สูงปานกลาง แข็งแรงแต่ไม่เด่น สัญญาณ อยู่ใกล้คุณเสมอ ให้ความช่วยเหลือเล็กๆ แบบไม่อวด สไตล์แต่งตัว เรียบร้อยดูน่าเชื่อถือ ห้า. คนลึกลับแบบ Dark Mysterian บุคลิก นิ่ง ลึก ซ่อนความรู้สึก รูปร่าง หน้าตา ผมเข้ม ตาคม ใบหน้าคมชัด สัญญาณ แอบส่องคุณในที่คุณไม่ทันสังเกต สไตล์แต่งตัว สีเข้ม เรียบง่าย แต่มีความเข้มขลัง หก. คนเจ้าชู้แอบสนใจ The Playful Admirer บุคลิก ขี้เล่น มีเสน่ห์และช่างสังเกต รูปร่าง หน้าตา ผอมสมส่วน ใบหน้ากลมมนเล็กน้อย ตาเป็นประกาย สัญญาณ ทำตัวสนิทสนม แต่อีกด้านแอบติดตามคุณอย่างลับๆ สไตล์แต่งตัว มีสีสัน น่าดึงดูด เจ็ด. คนช่างคิดช่างวิเคราะห์ The Thoughtful Observer บุคลิก นิ่ง แต่ช่างคิด รอบคอบ รูปร่าง สูงผอม ดวงตาลึก มีเสน่ห์แบบลึกลับ สัญญาณ แอบสังเกตคุณจาก detail เล็กๆ เช่นการพูด การเคลื่อนไหว สไตล์แต่งตัว เรียบง่ายแต่สะอาดตา แปด. คนแฟนคลับสายห่างๆ The Distant Admirer บุคลิก ชื่นชมไกลๆ ไม่กล้าเข้าหา รูปร่าง ปานกลาง หรือสูง ผิวพรรณธรรมชาติ สัญญาณ ไลค์ คอมเมนต์แบบแอบสังเกต หรือเห็นคุณจากโซเชียล สไตล์แต่งตัว เรียบง่าย เป็นธรรมชาติ เก้า. คนที่เกรงใจแต่ชอบคุณ The Respectful Admirer บุคลิก สุภาพรอบคอบ รู้จักกาลเทศะ รูปร่าง หน้าตาเรียบแต่คม มีความน่าเชื่อถือ สัญญาณ แอบมองคุณแต่ไม่กล้าเข้าหาโดยตรง สไตล์แต่งตัว เรียบง่ายแต่สะอาดตาและดูมีระเบียบ สิบ. คนที่ถูกพลังคุณดึงดูดโดยไม่รู้ตัว The Unconscious Follower บุคลิก อ่อนไหวต่อพลังและออร่าของคุณ รูปร่าง ปานกลาง ใบหน้าสมส่วน สัญญาณ อยู่รอบตัวคุณบ่อยๆ แบบคุณไม่ทันสังเกต สไตล์แต่งตัว ธรรมชาติ เรียบง่าย ไม่โดดเด่น แต่ดึงดูดด้วยตัวตน คนที่แอบส่องคุณอาจอยู่ใกล้หรือไกล แต่พลังและเสน่ห์ของคุณทำให้เขาไม่อาจละสายตาได้ จงมั่นใจในตัวเองและเปิดใจในจังหวะที่เหมาะสม อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดพลังลี้ลับ และคำทำนายสำหรับคนวันอังคารและทุกวันเกิด